สวัสดีครับท่านผู้ชมฮะนี่คือล้วงเรื่องเล่าในรายการตีสิบเดย์ของเราครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้เคยมาเยือนในรายการของเราไปแล้วนะฮะแล้วก็ได้รับกระแสตอบรับจากความสุดเหวี่ยงในชีวิตของแก มากนะฮะ <laughs> คนคนนั้นก็คือหมอสุนิลที่ยืนอยู่ข้างๆเนี่ยฮะปรากฏว่าหลังจากที่ออกอากาศไปท่านผู้ชมฮะมีผู้ที่บอกว่ารู้หรือเปล่าว่าหมอสุนิลเนี่ยมีลูกอีก2คน หน้าตาหล่อเหลา1คนหน้าตาสวยคมเข้มอีกคนหนึ่งบอกแล้วน่าที่จะเชิญมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักเพราะฉะนั้นวันนี้มา3คนเลยครับท่านผู้ชมฮะขอเชิญท่านพบกับหมอฟันมาดมาเฟียหมอสุนิลลูกชายสุดหล่อเฆวินและลูกสาวสุดสวยแคธีพลสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โยโยโย
กลับมาอีกแล้วและจะมาเรื่อยๆ
เดี๋ยวมาเรื่อยๆโอเคให้มีเวลาเถอะแหมกว่าที่จะได้คิว3คนนี้นั้นท่านผู้ชม
กว่าที่จะได้คิวพร้อมกัน
กว่าจะได้คิวพร้อมกันยากมากเลย
จริงค่ะ
คือวันนี้อย่างที่บอกนะครับว่าจะให้ ลูกๆเนี่ยมาเมาส์พ่อ ว่าที่พ่อคุยโม้โอ้อวดกันเหลือเกินมีเรื่องโน้นเรื่องนี้มากมายจริงหรือเปล่าแล้วอยู่ที่บ้านจริงๆแล้วแกเป็นคนยังไงกันแน่ เราอยากจะรู้เบื้องลึกเบื้องหลังภายในชีวิตจริงๆของหมอสุนิลเพราะฉะนั้นหมอสุนิลวันนี้ครับ
ครับ
จะให้ลูกๆเมาส์นะฮะ คุณหมอมีกฎกติกาว่าห้ามตอบโต้ใดๆจนกว่าจะได้รับอนุญาตจากลูกๆและผมนะครับ
อ่า
แต่ action อย่างนี้ได้ใช่ไหม
อาจจะได้ครับ
คือผม action ผีเข้าตลอดอะ
จะอึดอัดไม่ต้องถึงขนาดนั้นไม่ต้องถึงขนาดนั้น เดี๋ยวให้ทั้งคู่แนะนำตัวเองก่อนแคที่นะฮะกับเฆวินครับ
ได้ค่ะก็ชื่อคาที่นะคะอายุ18ตอนนี้ก็เรียนอยู่ที่เลรอชที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะตอนนี้ก็คือกลับมาไทย6เดือนถึงกันยาเพราะว่า semester นี้ก็คือต้องทำงานฝึกงานทำ internship ค่ะแต่ตอนนี้ก็คือเพิ่งขึ้นปีหนึ่งที่สวิตค่ะ
ปีหนึ่งเองอายุแค่ 18นะฮะ
ใช่ค่ะ 18
สวยสะพรั่งเรียบร้อยแล้วนะฮะปีหนึ่งเรียนคณะอะไรครับ
เรียนบริหารธุรกิจการโรงแรมค่ะ
โอเคอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะฮะเฆวินนะครับเรียน
ใช่ค่ะ
ครับ
อะไรยังไงอยู่ครับ
ก็สวัสดีครับผมเฆวินนะฮะอย่างที่พี่วิทยวัฒน์บอกผมอายุ
พี่วิทยวัฒน์
โอ้ยต้องเรียกพี่สิพี่ดูเด็กขนาดนี้เนี่ย
โอ้ตะกี้นี่ก็เรียกแบบ โอ้โห
โห
แล้วเป็นคนที่ตาถึงมากนะ
นี
แน่นอนแน่นอนแน่น่อนแน่นอน
ต้องชมต้องชมต้องชม
ผัดกันผัดกันเราช่วยช่วยกันช่วยช่วยกันก็ครับผมอายุ23ครับผมก็ไป
อาจารย์
เรียนที่เดียวกับแคที่มหาวิทยาลัยลาโรชที่สวิตเซอร์แลนด์คณะบริหารธุรกิจเช่นกันฮะก็แคที่ก็ไปเรียนตามอย่างนี้แหละน้องสาวตามพี่
รุ่นพี่รุ่น
เรียนตามอะไรก่อน
<laughs> อ้าวก็เขาพี่ชายใช่ไหมนี่น้องสาวอ้าวก็
ใช่
อืม
น้องสาวก็
ไม่น้องก็อยากเรียนเหมือนกันแกชอบธุรกิจก็ผมก็น้องสาวปีหนึ่งผมอยู่ปีสามครับผมก็ใกล้จบแล้วเลยแค่6
อืม
เดือน
อีก6 เดือน
อีกแค่เทอมเดียวผมก็จบเรียบร้อยแล้ว
แล้วตอนนี้กลับมาเมืองไทยทำไม ผมพ่อดีใจใหญ่
ใช่ฮะ กลับมาหาคุณพ่อฮะรู้สึกว่าป๊าป๊าดังใหญ่แล้วที่ประเทศไทยต้องกลับมาช่วยคุมหน่อยเห็นบอกไปไหนมาไหนนี่ตอนนี้ถ่ายรูปไม่ได้อ๋อห้ามพูดใช่ไหม
อย่าห้ามพูดอยู่ตอนนี้ยังห้ามพูดอยู่
โอ้ยสมน้ำหน้าป๊าป๊าส ใจมาก
อ๋อ
แกอึดแกอึดอัดกั้น
เงียบกริบไม่พูดอะไรเลย
เออรู้สึกแตกต่างไหมแตกต่างจากปกติ
ใช่เพราะปกติป๊าจะพูดไง
<laughs> พูดเยอะมากใช่ไหม
อันนี้ก็คือเงียบเงียบกริบ
เอาละเราเริ่มเมาส์กันเลยปกติแกเป็นคนยังไงอยู่ที่บ้านแบบ
อยู่ที่บ้านก็คือก็เป็นเหมือนออกกล้องไม่ใช่ว่าเงียบไม่อะไรก็คือก็เป็นแบบไม่ได้เฟกอะก็คือในกล้องเป็นยังไงที่บ้านก็เป็นอย่างนั้น
เออ อ่า
อบอุ่น happy มีความสุขตลอดเวลา
จริงเหรอ
ใช่
เฆวินจริงหรือเปล่าที่แคธีพูด
คนนี้นะทุกอย่างตามที่แคธีบอกแต่บวก energy ไปอีก 1000% เลยเขาอะ
จริงเหรอ
ใช่ฮะ
อ๋อที่เห็นนี่มันแค่ส่วนหนึ่งส่วนพันเท่านั้นเอง
ส่วนหนึ่งส่วนพันตอนนี้คือเบาลงมากแล้วผมเนี่ยป๊าป๊าเป็นแบบนี้ตั้งแต่ก่อนป๊าป๊าดังอีกแกนี่
แกบ้องถึงขนาดนั้นเลย
อัพลง IG ทุกวันตื่นเต้นมากตื่นเช้ามานะออกกำลังกายโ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 ยก็อัพลง instagram คนดูประมาณ100 คนอ่ะไม่เยอะยังไม่เยอะตอนนี้เป็นล้านคนละ
<laughs> จริง
เป็นล้านแล้วเป็นล้าน
โอ้โหคือ energy แบบนี้มาตลอดอยู่แล้ว
เออ
แกนี่สุดยอด
แกดุไหมแกดุพวกเราไหม
ถ้าเรื่องเรียนอะ เขาก็มีดุบ้างเขาก็อยากให้เราแบบประสบความสำเร็จทุกอย่างแต่แบบ
เออ
ก็ต้องมีขอบเขตของเราอะหนูเขาก็จะดุก็จะเป็นห่วงคอยเป็นห่วงตลอด
เขากล้าดุแคธีเหรอ
ดุแต่แบบเขาจะมีวิธีดุแบบว่าแบบน่ารักน่าเอ็นดูอะในที่เนี้ยไม่ใช่ดุแบบว่าน่ากลัวไม่
อันนี้เฉพาะกับแคธีนะกับผมนี่คนละเรื่องเลยนะ
เอาเลย อ้าวอ้าวเอาแล้วเควินเชิญ
กับผมนี่น่ากลัวมากๆโอ้แก
เออ เราเคยถูกตีไหม
ไม่ครับอย่างน้อยอย่างหนึ่งที่คุณที่บ้านไม่ทำก็คือไม่ตีไม่
ใช่ค่ะ
ไม่ตี
ใช้ความรุนแรงครับผม
ไม่ใช่ก่อนเลย
ไม่ใช้ความรุนแรงแต่คำพูดนี่น่ากลัวมาก
แต่ดูแกรุนแรงมากเนาะ
ใช่ฮะอย่างเช่น พรุ่งนี้เอาบัตรเครดิตมาให้หมดจะตัดทิ้งแล้ว
โอ้โหรุนแรงอันนี้รุนแรง
เอ้ยแต่อันนี้เขายังไม่โดนนะ
รุนแรงรุนแรง ไม่หรอกอันนี้ก็เรื่องนึงแต่
เออ
สุดท้ายแกก็น่ารักใจดีแหละครับแกโกรธเป็นคนโกรธคนได้ไม่นาน
เออเออ
ไม่เคยโกรธใครได้เกินครึ่งชั่วโมง
อืมอืม
ผ่านครึ่งชั่วโมงไปคือกลับมาใจดีเหมือนเดิมกลับมา
กลับมาเหมือนเดิม
จริงเหรอ
เหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
เขาดังขึ้นมาอย่างนี้เนี่ย มีคนก็บอกว่าพวกเราโอเคไหมเขาดังขึ้นมาอย่างนี้ไปไหนมาไหนมีแต่คนทักขอถ่ายรูปขอลายเซ็นเลยหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ก็มีคนเข้ามาทักถ่ายรูป FC ป๊าป๊าก็ดีใจเห็น FC เข้ามาถ่ายรูปแจกลิปแบนแจกอุปทุกอย่างเกี่ยวกับ
เออ
superdoc อายาสีฟันเอานู่นเอานี่เอาเสื้อยืดไป
แกหลงตัวเองอยู่แล้วอ่ะเนาะเออจ้า
ตื่นเต้นไงพอเห็น FC แล้วแบบโยโยโยตื่นเต้นไม่หยุด
เลย
ใช่ค่ะ
เออพวกเราโอเคแกมีคนบอกว่าโคตรอวดรวยเลยหมอคนนี้อะไรประมาณนี้ซึ่ง พวกเรารู้สึกไงกับคำนี้
โอ้ไลฟ์สไตล์ของที่บ้านเนี่ยเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้ว
อ๋อเหรอ
เป็นแบบนี้มาตลอด
อ๋อ
คือเป็นตั้งแต่ก่อนจะดังตอนนี้คือเบาลงแล้วนะเพราะเดี๋ยวนี้ต้องคิดแล้วคิดอีกก่อนจะโพสอะไรนะอันนี้
อ๋อนี่บอก
ขอแทรกนิดนึง
ไม่ได้
No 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 ไม่ได้ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ อ้าว
แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้พูดเดี๋ยวให้พูด
ไม่มีสิทธิ์พูดป๊าป๊า
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel 2020 Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ